เคล็ดลับในการทำแกงน้ำเคยให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะเราจะมาแกงน้ำเคยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นไตปลานะคะ จะเป็นไตปลาช่อนกับไตปลากระดี่นะคะ เราจะใช้สองสูตรด้วยกันนะคะ ค่ะเราต้องใช้สองอย่างนะคะ รสชาติถึงจะออกมาอร่อยนะคะ ค่ะเป็นเคล็ดลับความอร่อยเลยนะคะ ในการทำแกงน้ำเคยนะคะ ค่ะถ้าเราใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะค่ะอันนี้จะเป็นไตปลากระดี่นะคะ เราจะเทใส่ชามก็ใส่ประมาณอ่าอย่างละสองช้อนโต๊ะนะคะ
เรามาไว้ก่อน ก็จะเป็น
ไตปลาช่อนนะคะ ให้เราเตรียมไตปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะผสมน้ำอุ่นลงไปนะคะ ค่ะกะเอาแค่พอประมาณนะคะ ค่ะพักไว้ก่อนนะคะแช่น้ำมาไว้ก่อนเลยค่ะแล้วก็จะใส่มะเขือพวงด้วยค่ะ
เดือดนะคะ
ลงไปแช่น้ำไว้ก่อนเลยนะฝรั่งด้วยนะคะ
มันนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็นำมันฝรั่งนะคะ มาปอกเปลือกก่อนนะคะ
แกงน้ำเคยนะคะ
สามารถใส่ผักได้หลายชนิดนะคะค่ะหน่อไม้ก็ใส่ได้นะคะแล้วเราก็นำมันเทศนะคะ มาหั่นชิ้นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ นี่นะคะค่ะแล้วก็นำไปแช่น้ำมาไว้เลยนะคะ
วางกันเลย
เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำแกงน้ำเคยกันกะทิลงไปนะคะห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ
ใส่หัวเลยนะคะ
ค่ะไม่ต้องรอให้กะทิแตกมันนะคะ เราจะใส่เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเผ็ดนะคะ ลงไปแปดสิบกรัมนะคะด้วยกะปินะคะสามสิบกรัมนะคะเครื่องแกงกับกะปิให้ละลายก่อนนะคะ เครื่องแกงละลายดีแล้วนะคะ จะใส่ไตปลาลงไปเลยนะคะ นำลงไปคนในหม้อเลยนะคะ แล้วก็จะเหลือเศษได้ประมาณนี้นะคะค่ะเศษที่เหลือนะคะ ก็เอาทิ้งได้เลยน้ำแกงเดือดมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ
เลย
แล้วก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะค่ะผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะหนึ่งช้อนชาอ่าครึ่งช้อนชานะคะจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ
ผงชูรสนะคะ ก็
เพราะว่าไตปลานี้จะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ
ด้วย
เนื้อปลาเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นปลาโอนะคะปลาโอหนึ่งตัว ค่ะตัวก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ
ด้วยผักนะคะ
ที่เราหั่นเตรียมไว้เลยใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ ก็ปิดฝาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะคะ ค่ะแล้วก็รอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาทุกอย่างสุกแล้วนะคะ
อ่าค่ะอีกแล้ว
เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ